ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้พบกัน วันพฤหัสสัปดาห์ที่สี่เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ครับก็หมายความว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสการบังเกิดมาของพระองค์แล้วแต่ว่าตอนเช้าวันนี้ก็ยังมี พระวาจามีพิธีต่างๆเพื่อเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าอยู่นะครับในวันนี้ก็จะนำพระวาจาของ นักบุญลูกานะครับที่บันทึกไว้นะครับในบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบหกนำมานะครับพระวาจานั้นก็มีว่าดังนี้ก็บอกว่า ส่วนเจ้าทารกเอ๋ยเจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระเจ้าสูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเตรียมทางไว้รับเสด็จพระองค์ ส่วนเจ้าทารกเอ๋ยเจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระเจ้าผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเตรียมทางไว้รับเสด็จพระองค์นะครับลูกาบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิบหกนะครับ เอ่อ เราเข้าใจทันทีนะครับว่าพระจาพระวาจาวันนี้ก็พูดถึง นักบุญยงบัพติสตานะครับ ทารกเอ๋ยเจ้าจะ ได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระเจ้า บัพติสตาโยมบัพติสตาเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเราไปอ่านตัวบทครบๆเราจะเห็นว่า พระวาจาตรงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ เกิดมา ของ ยงบัพติสตาแล้วก็นำไป รับพิธีรับศีลตัดอะไรต่างๆตามประเพณีของชาวยิวนะครับนั่นก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ ที่พระวสารพระสารจักรนำมากล่าวในวันนี้ก็ต้องการจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายวงบัพติสตานั้นเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกทรงเรียกมาและก็ให้มานำหน้าพระองค์ใช่ไหมในที่นี้ที่บอกว่า ทารกเอ๋ยก็คือบัพติสตาเนี่ย เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกคือเป็นผู้ประกาศเป็นผู้ยืนยันถึงองค์พระเจ้าผู้สูงสุดองค์พระเจ้าผู้สูงสุดในที่นี้ก็หมายถึงพระยาเวห์หมายถึงพระเป็นเจ้า ของสมัยโบราณที่ชาวยิวนับถือก็คือพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับ และ โยงบัพติสตานั้นจะเป็นผู้นำ ผู้นำ นำหน้าขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระยาเวห์ นั่นเองนะครับพระยาเวห์เราก็ทราบแล้วพระยาเวห์คือพระเป็นเจ้าพระเยซูก็คือพระเป็นเจ้าพระองค์จะบังเกิดมานะพระยาเวห์ เมื่อพระเยซูบังเกิดมานั้นก็ไม่ได้หมายความว่า พระเป็นเจ้าไม่ได้เกิดมาไม่ใช่แต่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าด้วยนะเราทราบแล้วว่าเยซูมีทั้ง สภาวะของพระเป็นเจ้าแล้วก็ความเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นในครรภ์ของพระแม่มารีนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันดีอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแหละเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเตรียมจิตใจของเราที่เราจะมีจิตสำนึก ที่จะต้อนรับการบังเกิดมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือ พระเยซูเจ้านั่นเองนะครับอันนั้น แน่นอนที่สุดเรา ทราบเหตุผลของการบังเกิดมาของพระเป็นเจ้าของพระเยซูเจ้าก็คือเกิดมาเพราะความรักด้วยเจตนาด้วยจุดประสงค์ที่จะ ไถ่บาปไถ่กู้และให้มนุษย์นั้นรอดพ้นจากความบาปผิดต่างๆดังที่เราทราบกันดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ จึง เป็น วันที่เราจะต้อง เตรียมรับความรักรับความสดชื่นความชื่นชมยินดีจากการบังเกิดมาของพระองค์ให้ได้นะครับเพราะว่า เอ่อ เราได้พยายามแล้วที่จะเตรียมชีวิตของเราเตรียมหัวจิตหัวใจของเราอย่างดีแล้วนะครับ การบังเกิดมาของพระองค์ที่จะถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเพราะว่า ค่ำนี้เราก็จะมีพิธีบูชามิสามีพิธีเฉลิมฉลองอะไรต่างๆแต่ว่า วันนี้ตั้งแต่เช้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็อยู่ณที่นี้แล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้เช้าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นวัดวันโรงเรียนอะไรเขาก็จะหยุดเรียนแล้วหยุดทำงานและอะไรแล้วก็เป็นวันที่เราจะ พยายามที่จะเตรียมชีวิตของเราเพื่อต้อนรับค่ำคืนนี้ดีๆนะครับการบังเกิดมาของพระองค์ดีๆเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ตั้งจิตตั้งใจดีๆวันนี้อย่าอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่าทำอะไรผิดพลาด แต่ตรงข้าม เราต้องพยายามที่จะรักผู้อื่นรักเพื่อนพี่น้องของเราทำดีกับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดดีแล้วก็พยายามที่จะคิดดีแล้วก็ทำดีกับทุกคนดังที่บอกเนี่ยนะครับเจอใครเจอที่ไหนอะไรก็พยายามที่จะ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เราจะใช้วันนี้อย่างดีนะครับใช้วันนี้ทำวันนี้อย่างดีเพื่อเราจะต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์ในค่ำคืนนี้แม้ ช่วงนี้เราจะอยู่ใน ความ ไม่ไม่ไม่สบายใจนักเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า หรืออะไรต่างๆซึ่งกำลัง เพิ่มความรุนแรงขึ้นในประเทศไทยก็ตามนะครับก็ขอให้การฉลองคริสต์มาสการต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์ในค่ำคืนนี้ดำเนินไป อย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าการบังเกิดมาของพระองค์นั้นจะบรรเทาใจเราจะทำให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็งมั่นคงให้เรานั้นสามารถที่จะต่อสู้กับความยากลำบากต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทางโรคร้ายภัยโควิดต่างๆนั้นเราจะปลอดภัยจากสิ่งต่างๆแล้วก็พยายามพี่น้องที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับขอพระกุมารที่จะ ทรงบังเกิดมานั้นนะครับจะได้ปกปักรักษาและก็คุ้มครองเราไถ่กู้เราให้พ้นจากความ เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่เพียงเฉพาะเรื่องจิตวิญญาณแต่ร่างกายด้วยนะครับนั้นขอทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขได้รับความรักสุขกับ การฉลองคริสต์มาสในค่ำคืนนี้และในวันพรุ่งนี้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ พี่น้องทุกคนนะครับขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ